สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Next Gen Everest 4x4 สีขาวมุกนะครับ และคันนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ ที่ผมพาทุกคนมาดูก็คือคันนี้นะครับเป็นเบาะพาลีน เบาะพาลีนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู และคันนี้เป็นสีพิเศษที่ต้องเพิ่มเงินนะครับ 12,000 บาทเท่านั้นเองครับผมแล้วก็ค่าเบาะพาลีนอีก 10,000 บาท คันนี้สวยยังไงเท่ยังไงทำไมต้องซื้อมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนี่ครับไฟหน้านะครับเป็น Daytime Running Light ตัว C แบบนี้อย่างที่ผมเคยพูด กับทุกๆรุ่นของ Next Gen นะจะเป็น ตัว C แบบนี้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น XLT Wildtrak หรือว่า Sport ก็ Daytime ก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ที่ไม่เหมือนเลยที่ผมบอกเลยก็คือ ไฟหน้า Matrix LED การทำงานของไฟหน้า Matrix LED นะครับลำแสงจะส่องไปข้างหน้าหลบสายตาขณะเวลามีไฟสูงสาดมานะครับไฟตัวนี้จะทำการหลบเลี่ยงให้นะครับและความพิเศษของเขาอีกอย่างเลยก็คือ เวลาเราหักพวงมาลัยไปทางไหนนะฮะไฟหน้า Matrix LED ด้านหน้าเนี่ยจะเลี้ยวไปตามพวงมาลัยขณะขับขี่นะครับแต่ว่าถ้าขณะรถจอดอยู่ตอนนี้ซอฟต์แวร์ปรับใหม่นะครับอัปเดตใหม่ก็คือไม่สามารถที่จะเลี้ยวไปได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดสร้างความรำคาญให้คนอื่นเขานะครับและ ไฟหน้าตัวนี้ก็คือได้รับการแก้ไขแล้วก็คือ ส่องขณะขับขี่เวลาเลี้ยวขับขี่ปุ๊บเวลาหักมันถึงจะไปนะครับแต่เวลาจอดแล้วหักล้ออย่างเงี้ยไม่ไปแล้วนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีนี่ครับไฟตัดหมอกนั่นเองดับหนึ่งข้างเปิดหนึ่งข้างก็คือหักซ้าย ติดซ้ายหักขวาติดขวาแต่อีกทางหนึ่งสวนทางจะ ดับไปนั่นเองนะครับนี่คือการทำงานของ ไฟตัดหมอกนั่นเองนะฮะ และตัวนี้มีกล้องรอบคัน360องศาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็เวลากดปัดน้ำฝนหน้าตัวนี้ก็จะฉีดทำความสะอาดเลนด้านหน้าให้ ปุ๊บพร้อมกับการทำความสะอาดกระจกบานหน้าไปด้วยในตัวเลยนะ และต่อมานะครับตัวนี้นี่ เขาเรียกว่ากล่องเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control ก็คือ Copy ความเร็วตามคันหน้านะครับ คันหน้าวิ่ง 80 เราก็วิ่ง 80 ตามคันหน้าครับแต่ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้คือ 100 คันหน้าหลบปุ๊บคันนี้ รถเราเองเนี่ย มันก็จะวิ่ง 100 ตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือ Copy ความเร็วอ่ะ80 ไปปุ๊บคันหน้าหลบเราตั้งไว้100เราวิ่งอยู่ 80 เราก็จะดันความเร็วไปถึง 100 เลยการทำงานของ Adaptive Cruise Control จะประมาณนี้ครับผมและนี่ความพิเศษของตัวนี้นี่จะตกแต่งเพิ่มเติม ติดอักษรอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ คือเดิมๆอ่ะมันไม่มีนะ เดิมๆมันไม่มีแต่นี่คือตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งที่ซ่อนเลยก็อยู่นี่ซุ้มล้อตรงนี้ ซุ้มล้อจะเป็นสีเดียวตัวรถคือสีขาวมุกนะนี่เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ มีตรงนี้นะแล้วก็มีตรงนี้ ตะขอลากจูงมีให้อยู่แล้วซ้ายขวาด้านล่าง ตรงนี้กับฝั่งนี้ ตรงไหนวะ นี่โอเคเจอแล้วเมื่อกี้หาไม่เจอนะครับ แล้วมาดูด้านข้างครับ นี่ มากับแม็กยางขอบ 20 นั่นเองนะครับของ Goodyear นั่นเอง ทำไมต้องขอบ 20 แล้วทำไมต้องสเปคนี้ เพราะว่ามันทำให้การขับขี่ในบนท้องถนนเงียบและนิ่งขึ้นเก็บเสียงได้ดีขึ้นคือการเก็บเสียงของยางรถเนี่ย ช่วยลดมลภาวะ การขับขี่ของสเปคยางที่ดีเนี่ยก็คือช่วยลดมลภาวะ ทางเสียงนะครับให้กับคนรอบข้างและคนขับเพราะว่าถ้าเกิดยางไม่ดีเนี่ย มลภาวะทางเสียงเนี่ยทำให้คนขับเครียดเหนื่อยล้านะครับแล้วก็อ่อนเพลียในการขับรถนะครับก็คือสเปคยางตัวนี้ไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอก และตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo 10 speed นี่เห็นไหมสัญลักษณ์เขียนว่า bi-turbo นะ ก็คือตัวนี้210แรงม้านะครับนะก็คือขับเนี่ย เหยียบปื๊ดปาดแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะครับกล้อง360องศาอยู่ตรงนี้ มีไฟส่องสว่างด้านข้างมาให้นะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ titanium ด้านข้างตรงนี้นะครับส่วนกุญแจจะเป็น keyless นะครับปลดล็อกรถล็อกรถ ทำได้โดยแบบนี้แต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรืออยู่ในกระเป๋าเป็นผู้หญิงก็อยู่ในกระเป๋านะครับระยะ1เมตรคุณก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะเปิดปุ๊บอย่างนี้เลย แล้วตัวนี้มี blind spot นะครับนี่แจ้งเตือนขณะมุมอับสายตาขณะจะแซงนั่นเองนี่มีแจ้งเตือนมาให้ อันนี้ดีมากนะครับ แล้วมาดูภายในกันครับอันนี้เป็นตัวพาลีนนะครับ ที่ผมบอกเลยนี่บุเป็นสีครีมแบบนี้นะฮะ และตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลายไม้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเบาะดำอ่ะตรงนี้จะไม่ใช่ลายไม้แบบนี้นะจะเป็นลายไม้สีแบบเทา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 ดำดำนิดนึงนะครับ และต่อมาครับนี่อันนี้ติดฟิล์มแล้วนะเป็น solar guard นะครับติดให้ลูกค้าครับผม ตัว control กระจกระบบ control กระจกทั้งหมดอยู่ตรงนี้เปิดประตูใหม่แบบนี้นะ แล้วเรามาดูตรงนี้กันครับ มีไฟ auto นะครับตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะฮะจุดวางแก้วก็มีมาให้ dim ไฟหน้านี่ เบาลดแสงหน้าจอจากตรงนี้โทษทีนะครับ พูดผิด กด Engine Start ตรงนี้เหยียบเบรก Start ดูหน้าจอเหมือน Raptor นี่เห็นไหม และคันนี้มาด้วยโหมดการขับขี่แบบนี้ฮะ มาดูกันเลย6โหมดนี่เปิบ โหมดธรรมดาโหมดประหยัด โหมดลากจูงนะครับแล้วก็โหมดนี่ถนนลื่น โหมดโคลน โหมดทรายนั่นเองนะฮะและนี่ผมจะแนะนำก็คือโหมดถนนลื่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิดขณะอันนี้นะ เปิดขณะเขาเรียกว่าอะไรฝนตก ถนนดินลื่นหรือว่าถนนพวกดินแดงแล้วโดนเปียกๆแฉะๆน้ำแล้วมันแบบดินแบบ แย่ๆใช้โหมดนี้ขับอ่ะผมว่าเจ๋งนะฮะขับได้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นขับ4ให้ทันทีนะครับเป็น 4 High ต่อไปก็เป็นโหมดโคลนโหมดโคลนอันนี้ก็คือดินที่มันลึกมากๆและเป็นโคลนแบบทางไม่เสมอกันก็ใช้โหมดนี้ในการขับขี่ได้ ส่วนโหมดทรายนะครับนี่ แต่คือบอกก่อนว่าไอ้3โหมดเนี้ยมันจะเปิด 4 High ให้คุณนะครับ เนี่ยโหมดเนี้ยดูดิ โหมดทรายเนี่ย ทางมันเรียบก็จริงแต่ดินที่คุณวิ่งไปอ่ะมันต้องตะกุยหรือว่าเป็นทรายแบบทะเลทรายอะไรประมาณนี้อารมณ์เนี้ย ก็ต้องใช้โหมดนี้ในการขับขี่แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกด diff lock ที่หน้าจอได้โดยการตรงนี้ฮะดูปุ่มนี้ เนี่ยโหมดออฟโรดกดปุ๊บเห็นไหม กล้องหน้าทำงานตรงนี้ก็เป็น diff lock ปิดเปิด diff lock ทำได้ง่ายมาก กดปุ๊บนับ1 2 3ปิด กดปุ๊บนับ1 2 3เปิดนะฮะ diff lock นี่ตัวช่วยลงขนาดอะไรทางลาดชันในความเร็วต่ำมีมาให้ และตัวนี้ความพิเศษนี่ เกียร์ไฟฟ้านะครับ นี่เป็นไง ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากนะหัวสั้นๆอย่างเงี้ยดูดิ เท่แบบสไตล์รถยุโรปนะฮะ เบรกมือไฟฟ้า 4 High 4 Low อย่างที่ผมบอกนี่มีมาให้เรียบร้อย เปิบเปิบเปิบถ้าเราไม่ใช้ก็บิดกลับไปโหมดปกติมันก็จะปิด diff lock ให้คุณเลยทันทีนะครับแจ้งเตือนน้ำมันความร้อนความเร็วและรอบของรถ โคตรเท่ นี่แล้วเรามาดู ไฮไลท์พระเอกของเขากันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมกดปิดให้ดูก่อน ก็คือ Panoramic Moonroof นั่นเองนะครับปิดปุ๊บจะเป็นลักษณะนี้ ปิดไฟรอบคันเปิดไฟรอบคันเปิดก็กดตรงนี้ โอ้โหเป็นไง หรูหรานะครับ เนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดเปิดโอ้โหเท่เลยเด็กๆชอบนี่นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยมีปุ่มเปิดม่านต่อไปก็เป็นปุ่มเปิด moonroof เห็นไหม มือแหย่ไปได้ถ่าย TikTok ถ่ายคลิปทำ vlog อะไรได้หมดนะครับผมใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับหรือว่าจะเป็นดูดาวรับอากาศในตอนกลางวันอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสาร แบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมลายไม้ มีไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสารโอ้โหหรูหราแอร์แยกอิสระซ้ายขวาหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายกระจกตัดแสงอัตโนมัติ พวงมาลัย e-Pass นี่ ช่วยผ่อนแรงขณะขับขี่นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านี่ไฟ Ambient Light มีถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ผมมาพามาดูนะฮะ เห็นไหม ดักฝุ่นมีมาให้นะครับพรม 6D แถมให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาครับเรามาดูด้านหลังกันตรงนี้ ประตู ตอนนั่งคนที่สอง เบาะพาลีนนะจะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหม ตัว control ไม่ใช่ control อุณหภูมินะ control แรงของพัดลมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไฟไหม นี่จะไม่เหมือนโฉมเก่านะอันนี้จะเป็น control อุณหภูมิพัดลม เอ้ยไม่ใช่อุณหภูมิพัดลมดิแรงลมของพัดลมถูกต้อง นี่ก็เป็นตัวชาร์จแบตเสียบหัวอะแดปเตอร์ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางแก้วนี่มีมาให้ดึงขึ้นอย่างนี้นะปึ๊บเรียบร้อยนี่มีมาให้เลยเห็นไหม ที่วางแก้ว ดีมากมันเป็นไม่แบบไม่จมด้วยนะเป็นแบบตั้งแนวตั้งอย่างนี้เลยนะครับ วิธีขึ้นเบาะนี้ก็ทำไง มี2วิธี ดึงจากตรงนี้ ขึ้นได้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นวิธีนี้ เนี่ย พับไปเลยหรือว่าสไลด์ไปหน้านิดนึง ก็ขึ้นได้หรือว่าพับแบบแนวระนาบเก็บของนะครับ ปึก เดี๋ยวเราไปเอากุญแจก่อนสาธิตด้านหลังนะฮะอยู่ตรงนี้ นี่กุญแจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหม มา ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นไฟเหมือน Ford Mustang เห็นไหม 4x4 มีตั้งแต่ Everest Sport ขึ้นมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ คาดท้ายแล้วก็ตัวอักษรอะคริลิกด้านในที่เป็นเนี่ย โครเมียมเนี่ยผมแตะต้องไม่ได้นะเพราะมันมีอะคริลิกใส่ครอบอยู่นะครับ และต่อมานี่ติดฟิล์มโซล่าการ์ดให้กับลูกค้านะครับและวิธีการเปิดฝาท้ายมีกี่แบบนะฮะเรามาดูกันได้เลยจากรีโมท เห็นไหม นี่จากรีโมทก็กดได้นะครับ หรือว่าปิดจากรีโมท ทำได้เหมือนกันเห็นไหม ปึ๊บ มีการหนีบให้นะครับเด้งกลับ ไม่อันตรายแน่นอนไม่แบบไม่หนักหลังไหลนะครับอันนี้คือป้องกันการหนีบให้แล้วนะ ปิดจากตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม และปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็จะอยู่ตรงตัว R กับตัว E นะครับ ก็คือกดตรงนี้ แต่กดมันก็เปิดนะครับผมไม่ได้กดให้ดูแต่ว่าจะทำแบบ kick sensor ให้ดูนั่นเองนะครับก็คือ เนี่ยเล็งเนี่ยตัว R กับตัว E เนี่ยเล็งตัว R ไว้นะครับ ระหว่างปุ่มเนี่ยถ้าจำไม่ได้เตะก็คือเข้าเร็วออกเร็วแบบนี้ มันก็จะเปิดให้ นั่นเองนะฮะ เตะปิดก็เหมือนเดิมครับผมแต่ก่อนที่จะเตะปิดผมจะพาชมด้านหลังก่อนนะ นี่ครับ เบาะตอนที่3แบบไฟฟ้านั่นเอง นะแค่กดก็ปิดละ เท่มากไว้ของได้เรียบเลยนะครับนี้ สวยงามมากนะครับอันนี้มีพรม 6D ให้ด้วยนะครับผม กดขึ้นมา ก็กดได้แบบปกติแล้วก็กว้างด้วยนะที่ไว้ยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่าง สามารถเปิดไขออกมาได้นะครับ นี่ต่อมาก็วิธีปิดเนี่ยผมจะปิดให้ดูเลยนะครับด้วยก็กุญแจไม่ได้กดอะไรนะ ก็เป็นการปิดประตูไฟฟ้าของ Everest 4x4 Titanium Plus ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมราคากันเลยครับ Ford Everest Next Gen 4x4 สีขาวมุกพาลีนแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,874,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ และถ้าสีพิเศษสีขาวมุกแบบนี้เพิ่มเงิน 12,000 บาท เพิ่มออปชั่นพิเศษเบาะพาลีนอีก 10,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ และถ้าชอบรถ Ford ทุกรุ่น หรือไม่ว่าจะเป็น Everest หรือเป็น Wildtrak Sport XLT หรือว่าจะเป็น Raptor นะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์นี่ครับ ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนะครับ 065-962-2479 นะครับ หรือว่าจะเป็น add ID Line และทักมาหาผมได้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ